แม่ตลอดมากถือว่าเดียวกันนะครับ
บางขนาดเนี่ยเรือเจ็ดใบที่มีมานานนะ
ตรงและทางอ้อมในการสนับสนุนและส่งเสริมให้มนุษย์มีการพัฒนา
หัวผายผายระเบิดระเบิดใจตรงกลับมาครับ
สมาคมการส่งเสริมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ความกรุณาเดินทางมา
ลักษณะการเอาแชมป์แต่ละภูมิภาคเอามาเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในชุมชนซึ่ง จากคำกล่าวที่ท่านพิธีในเรื่องของการแข่ง
ตอนนี้ เราการจัดกิจกรรม
คุณานายก อุดรภาศิลายุทธนะครับ ตำบลหนองสมอท่าช้างอยู่ที่วัดเสมาทองของสิงห์บุรีเมื่อเช้าขับรถผ่านหน้าวัดมาแล้ว
ผ่านมาแล้วใช่ไหมใช่ครับผม
ศรีสะเกษเกมาแล้ว วันนี้ลงพายแล้วน้ำเงินดูว่าสิริ
<laughs>